พุทธภาวะปริทรรศน์ตอนที่หนึ่ง พุทธภาวะในฐานะเป้าหมายสูงสุด เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง ยอดเขาแห่งการตื่นรู้พุทธภาวะ ในฐานะเป้าหมายสูงสุด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นับเป็นปฐมบทแห่งมหาคัมภีร์ชุดสุดท้าย ที่เราจะร่วมกันสังเคราะห์ทุกความเข้าใจ เพื่อมองไปยังจุดหมายปลายทางอันเป็นหนึ่งเดียว ตลอดการเดินทางอันยาวไกล ผ่านปริทัศน์มากมาย เราได้เห็นความแตกต่างหลากหลาย ทั้งในด้านปรัชญา วิธีการปฏิบัติ และเป้าหมายในระยะใกล้ แต่หากเราจะถามว่า อะไรคือดาวเหนือ คือจุดหมายปลายทางอันสูงสุด ที่ส่องสว่างนำทางนักเดินทางทุกคนในพระพุทธศาสนา คำตอบนั้นก็คือ การบรรลุถึงพุทธภาวะ หรือสภาวะแห่งความเป็นพุทธะ คำว่าพุทธะ มีความหมายดั้งเดิมว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นี่คือสภาวะที่หลุดพ้นจากความมืดมิด แห่งอวิชชาโดยสิ้นเชิง ตื่นขึ้นจากความฝันแห่งสังสารวัฏ และเบิกบานอยู่ในความสงบสุขอันเป็นอมตะ สภาวะนี้คือเป้าหมายร่วมกันของทุกนิกาย แต่ว่าภาพของเป้าหมายนั้น หรือคำอธิบายถึงสภาวะของผู้ที่ได้บรรลุถึงพุทธภาวะแล้ว กลับมีความแตกต่างกันไป ตามโลกทัศน์และอุดมคติของแต่ละสายทาน ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็นสองภาพใหญ่ๆ ภาพแรกคือภาพในทัศนะของเถรวาท ในสายทางนี้เป้าหมายสูงสุดสำหรับสาวก คือการบรรลุถึงอรหัตผล คือการเป็นพระอรหันต์ ซึ่งก็คือการบรรลุถึงพุทธภาวะ ในฐานะของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเช่นเดียวกัน พระอรหันต์คือผู้ที่ได้ทำลายกิเลสจนหมดสิ้น และได้ประจักษ์แจ้งในอริยสัจสี่ เช่นเดียวกับที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประจักษ์แจ้ง แต่เป้าหมายของพระอรหันต์คือการดับสิ้น คือการสิ้นสุดลงของการเดินทาง เป็นการเข้าสู่ปรินิพพาน อันเป็นสภาวะแห่งความสงบอันเป็นอมตะ และไม่มีการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป พุทธภาวะในทัศนะนี้ จึงเปรียบประดุจการถึงฝั่ง แล้วพักผ่อนอย่างเกษมสาร ภาพที่สอง คือภาพในทัศนะของมหายาน ในสายทางนี้เป้าหมายสูงสุดคือการบรรลุถึงพุทธภาวะที่สมบูรณ์พร้อม ซึ่งไม่ได้จบลงที่การดับทุกข์ส่วนตน หากแต่เป็นการบรรลุถึงคุณสมบัติทั้งปวงของพระพุทธเจ้า คือการสมบูรณ์พร้อมทั้งมหาปัญญาที่ทำให้เห็นแจ้งในสุญญตา และมหากรุณาที่ทำให้ปรารถนาจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ พุทธภาวะในทัศนะนี้ จึงมิใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทาง หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานที่แท้จริง คือการดำรงอยู่ในนิพพานที่ไม่ยึดมั่น เพื่อทำงานโปรดสรรพสัตว์ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พุทธภาวะในทัศนะนี้ จึงเปรียบประดุจการถึงฝั่ง แล้วกลับลงเรือเพื่อไปรับผู้อื่นให้ข้ามฝั่งมาด้วยกัน ดังนั้น แม้ว่าภาพของเป้าหมายสุดท้ายจะดูแตกต่างกัน ภาพหนึ่งคือการพักผ่อน อีกภาพหนึ่งคือการทำงาน แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมเลยก็คือ ทั้งสองภาพล้วนแต่เป็นภาพของผู้ที่ถึงฝั่งแล้วด้วยกันทั้งสิ้น คือเป็นภาพของผู้ที่หลุดพ้นจากมหาสมุทรแห่งความทุกข์แล้วโดยสมบูรณ์ ในวาระต่อไป เราจะมาพิจารณาถึงเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพทั้งสองนี้ ว่าแท้จริงแล้ว เจตนาอันดั้งเดิมขององค์พระศาสดานั้น คือการชี้ทางให้เราดับทุกข์ ซึ่งเป็นแก่นสารที่ปรากฏอยู่ในทุกสายทานได้อย่างไร อันจะเป็นบทสรุปรวบยอดแห่งมหาธรรมยาตราของเราทั้งหมด ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระต่อไป อันเป็นบทอวสานอย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
พุทธภาวะปริทรรศน์ตอนที่สอง ดวงใจหนึ่งเดียวแห่งพระพุทธธรรม เจริญพร ญาติโยม ทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพ จะขอนำธรรมะเรื่อง เจตนาที่ซ่อนอยู่ ดวงใจหนึ่งเดียวแห่งพระพุทธธรรม มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นับเป็นบทอวสานอย่างแท้จริง แห่งมหาธรรมยาตรา ที่เราได้ร่วมกันเดินทางผ่านมาอย่างยาวนาน เราได้เริ่มต้นการเดินทาง จากรากเหง้าแห่งเถรวาท สู่กิ่งก้านอันไพศาลของมหายาน เราได้สำรวจดอกผลอันงดงามของนิกายต่างๆ ตั้งแต่เซน โยคาจารย์ สุขาวดี จนถึงวัชรยาน เราได้ย้อนกลับไปสู่รากแก้ว คือพระสูตร และในที่สุด เราก็ได้แหงนมองไปยังยอดสูงสุด คือพุทธภาวะณปลายทางแห่งการเดินทางนี้ เราได้เห็นภาพของเป้าหมายสุดท้าย ที่แตกต่างกันสองภาพ ภาพหนึ่งคือ พระอรหันต์ผู้ดับสิ้น อีกภาพหนึ่งคือ พระพุทธผู้ยังคงทำงานโปรดสัตว์ ความแตกต่างนี้ อาจทำให้เราเกิดความลังเลสงสัยว่า แล้วอะไรคือเจตนาที่แท้จริงขององค์พระบรมศาสดา เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ เราต้องวางภาพทั้งสองลงก่อน แล้วหันกลับไปฟังเสียง เสียงแรกที่พระองค์ได้ทรงเปล่งขึ้น ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เสียงที่ก้องกังวานอยู่ในหัวใจของพระพุทธศาสนาทุกนิกาย เสียงนั้นคือการประกาศถึงอริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ความจริงที่ว่า ชีวิตนี้คือทุกข์ ความจริงที่ว่า ทุกข์มีเหตุให้เกิด สมุทัย นั่นคือตัณหาและความยึดมั่นถือมั่น ความจริงที่ว่า ความทุกข์นั้นดับได้ นิโรธ และความจริงที่ว่า มีหนทางไปสู่ความดับทุกข์ มรรค นี่คือเจตนาดั้งเดิม คือดวงใจหนึ่งเดียวของพระพุทธธรรม พระพุทธองค์มิได้ทรงเริ่มต้นด้วยการอธิบายปรัชญาอันซับซ้อน หรือภาพของเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ หากแต่ทรงเริ่มต้นด้วยปัญหาที่อยู่ตรงหน้าของเราทุกคน นั่นคือ ความทุกข์ และทรงมอบเครื่องมือในการแก้ไขปัญหานั้นให้ เป้าหมายดั้งเดิมจึงเรียบง่าย ตรงไปตรงมา และเป็นสากล นั่นคือ การดับสิ้นซึ่งความทุกข์ แล้วภาพที่แตกต่างกันของเถรวาทและมหายานเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เพราะทั้งสองคือ การตีความและการขยายความ ในวิธีการที่จะไปให้ถึงซึ่งการดับทุกข์นั้น เถรวาทได้ตีความอย่างตรงไปตรงมาว่า เมื่อเหตุแห่งทุกข์คือความยึดมั่นในตัวตน ดังนั้นการดับทุกข์ที่สมบูรณ์ที่สุด ก็คือการทำลายตัวตน อนัตตา และดับสิ้นซึ่งกระบวนการแห่งการเกิดอันเป็นที่ตั้งของความทุกข์ทั้งปวง มหายานได้ขยายความต่อไปว่า ความยึดมั่นในตัวตน เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความยึดมั่นที่ใหญ่กว่า คือความยึดมั่นในทุกสรรพสิ่งว่ามีอยู่จริง ดังนั้นการดับทุกข์ที่สมบูรณ์ที่สุด จึงคือการประจักษ์แจ้งในสุญญตา และเมื่อเห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งปวงก็ล้วนแต่ทนทุกข์เพราะความไม่รู้เช่นเดียวกับเรา มหากรุณาก็ย่อมบังเกิดขึ้น และการช่วยเหลือผู้อื่นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของหนทางแห่งการดับทุกข์นั้นเอง ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพของพระอรหันต์ผู้สงบนิ่ง หรือภาพของพระโพธิสัตว์ผู้ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งสองภาพล้วนแต่เป็นภาพของผู้ที่ได้ดับสิ้นซึ่งความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นในตัวตนแล้วด้วยกันทั้งสิ้น ความแตกต่างเป็นเพียงความแตกต่างในบทบาทที่ท่านเหล่านั้นได้เลือกหลังจากที่ได้บรรลุถึงเป้าหมายพื้นฐานนั้นแล้วเท่านั้น การเดินทางแห่งมหาธรรมยาตราของเรา ก็ได้มาถึงบทอวสานอย่างแท้จริงแล้ว เราได้เดินทางจากราก สู่ลำต้น สู่กิ่งก้าน และสู่ยอดจนได้เห็นภาพของต้นไม้แห่งพระธรรมทั้งต้น และได้ค้นพบว่า แม้กิ่งก้านจะดูแตกต่างกัน แต่ก็ล้วนดูดซับน้ำหล่อเลี้ยงมาจากรากแก้วอันเดียวกัน นั่นคือ มหากรุณาขององค์พระศาสดา ที่ปรารถนาจะนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นไปจากความทุกข์ อันเป็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ในทุกๆคำสอน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร